นายหน้าต้องดำเนินธุรกรรมในการกู้บ้านให้ลูกค้าหรือไม่ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย สัญญาแบบปิดกับสัญญาแบบเปิดคืออะไรแตกต่างกันอย่างไรอ่ะอย่างแรกก่อนเลยสัญญาแบบเปิด สัญญาแบบเปิดก็คือว่าเป็นสัญญาที่เราเซ็นเป็นนายหน้าแบบอิสระคำว่าอิสระก็คือว่าเจ้าของทรัพย์หรือเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถขายเองได้ด้วย และสามารถใช้เอเจนต์หรือนายหน้าหลายๆคนในการช่วยขายนะครับโดยที่ไม่ใช้เราแต่เพียงผู้เดียว ส่วนในส่วนของสัญญานายหน้าแบบปิดเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้ว ปิดก็คือว่าเราจะมีสิทธิ์ในการขายทรัพย์นั้นแต่เพียงผู้เดียว ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ขายหรือขายได้โดยช่องทางใดเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมด ยกเว้นว่าเจ้าของทรัพย์มีการแจ้งไว้ก่อนว่าลูกค้าชื่อนี้ชื่อนั้นเนี่ยเป็นของเขานะครับถามว่าแบบไหนดีในแง่ของนายหน้าสัญญาแบบปิดย่อมดีกว่า เพราะสามารถทุ่มการตลาดได้เต็มที่เลยนะครับแต่ในแง่ของเจ้าของทรัพย์เขาอาจจะเสียโอกาส ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะได้สัญญาแบบปิดมาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับถ้าเป็นสัญญาแบบเปิดเนี่ยคุยง่ายดีต่อเจ้าของทรัพย์แต่จะไม่ดีกับนายหน้า เพราะว่าเราทำการตลาดไปอาจจะเป็นการส่งลูกค้าฟรีให้กับเขาก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์เอาว่าถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับสัญญาแบบปิดไม่มีทางที่เราจะได้แน่นอน เราก็ต้องทำสัญญาแบบเปิดไปก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะครับสะสมโปรไฟล์ตัวเองสะสมผลงาน จนกระทั่งเจ้าของทรัพย์ไว้วางใจเราถึงจะมีโอกาสทำสัญญาแบบปิดได้ครับ ทำสัญญาแบบเปิดจะลงเว็บได้อย่างไร หรือทำให้ลูกค้าเห็นเราได้มากขึ้นได้อย่างไร สิ่งที่ผมบอกคือว่าถ้าเราทำสัญญาแบบเปิดเนี่ยมันเป็นการรวบรวมในส่วนของสินค้า หรือสร้างพอร์ตสินค้าให้ตัวเองแต่เห็นได้อย่างไรคือเราเริ่มจากการทำเพจก่อนก็ได้ หรือทำ Facebook ส่วนตัวก็ได้ เราสามารถทำเป็นอัลบั้มแยกได้ใช่ไหมครับสมมุติว่าบ้านหนึ่งหลังก็คือหนึ่งอัลบั้มทำไปเยอะๆเลยครับเราสามารถเอามาโชว์ลูกค้าได้อยู่แล้ว ในส่วนของเว็บไซต์เราก็สามารถลงได้ ลงตรงนี้หมายถึงเราเป็น co-agent หรือเราเป็นในส่วนของนายหน้าแบบเปิด หรือว่าเซ็นสัญญาเปิดจากเจ้าของทรัพย์มา ลงยังไงคือเราเลือกลงเลยครับ สมมุติว่าเราจะลงเว็บยกตัวอย่างประกาศ เราก็ลงประกาศแล้วเราก็ลงเยอะๆ แล้วเราก็ทำเป็นสต็อกเป็น list เอาไว้ว่าของเรามีกี่หลัง มีกี่ทรัพย์ยี่สิบทรัพย์สามสิบทรัพย์เราก็สามารถส่งลิงก์ให้ลูกค้าดูได้นะครับลงในเพจตัวเองด้วย ลงในเฟซตัวเองด้วย แล้วก็ลงในเว็บใดเว็บหนึ่งที่เราทดลองทำแล้วไม่ต้องเสียเงินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการทำให้ลูกค้าสามารถเห็นของเราได้ แล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเราเป็นสัญญาเปิดแล้วเราจะเสียโอกาสหรือว่าอะไร ยิ่งเรามีสินค้าให้ลูกค้าเลือกเยอะเท่าไหร่ยิ่งเป็นโอกาสของเรานั่นแหละครับ จริงๆ แล้วการทำสัญญาผ่านทางออนไลน์เนี่ยปัจจุบันอ่ามันเป็นยุคดิจิตอลนะครับมันมันง่าย จริงๆ ก็คือว่าสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ไปเจอกันหรือว่าอะไรเนี่ยปัจจุบันในส่วนของการใช้ ไลน์ ในการแชทนะครับแชทแล้วก็คุยเป็นข้อความ confirm กันเอาไว้ว่าโอเคเราขอเป็นนายหน้า เรา ขอผลประโยชน์แบบใดอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้เป็นลายลักษณ์อักษรในการพิมพ์นะเราสามารถแคปหน้าจอเนี่ยเป็นสัญญาได้เพราะว่าปัจจุบันกฎหมายคุ้มครองแค่เรามีในส่วนของตัวข้อความในการพิมพ์คุยกันตกลงผลประโยชน์กันนี่ก็ถือเป็นสัญญาได้แบบหนึ่งละอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เป็นในส่วนของการเซ็นบน iPad หรือ iPhone หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่สามารถใช้ปากกาเซ็นได้เราก็ส่งไปให้ในส่วนของทางเจ้าของทรัพย์เซ็นกลับมาแล้วเราก็เซ็นกลับไปตัวนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกนะครับหรือแม้แต่ว่าเราใช้วิธีการถ่ายรูปแล้วแปลงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ก็ทำได้นะครับในคอร์สก็จะมีสอนอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยสำหรับการเซ็นสัญญานายหน้าออนไลน์ นะ นายหน้าต้องดำเนินธุรกรรมในการกู้บ้านให้ลูกค้าหรือไม่อันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยถ้ามีลูกค้าสนใจจะซื้อนายหน้าจำเป็นจะต้องเป็นคนยื่นธนาคารให้ลูกค้าครับเพราะเป็นในเรื่องของการให้บริการในการปิดการขายสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าตกลงซื้อแต่กู้แบงค์ไม่ผ่านหรือไม่มีใครให้บริการยื่นแบงค์เราก็ไม่สามารถปิดการขายได้จริงไหมครับตรงนี้ถามว่าจำเป็นไหมมันคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยนะครับเจ้าของทรัพย์เขามีทรัพย์มาให้เราขายเขาไม่ได้พาลูกค้าที่จะซื้อไปยื่นอยู่แล้วตรงกลางเนี่ยเราเนี่ยเราเป็นนายหน้าเนี่ยเราอยู่ตรงกลางระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยเราจะต้องดำเนินการให้จบนะครับเราจะต้องให้บริการผู้ซื้อคือพาเขาไปยื่นกู้ให้เสร็จนะครับแล้วก็บริการผู้ขายก็คือว่าจัดการเคลียร์เงินหรือทำธุรกรรมต่างๆนะวันโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยให้กับผู้ที่จะให้ผู้ขายด้วยนะถามว่าจำเป็นไหมคือจำเป็นที่สุดถามว่ายากไหมไม่ยากครับที่มีสอนแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเราเรียนครบกันทุกบทแล้วสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะลงคอร์สไม่ใช่ลงคอร์สลงวิธีการให้ว่าจะพาลูกค้ายื่นอย่างไรใช้เอกสารอย่างไรแล้วเลือกธนาคารอย่างไรให้กับลูกค้านะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านใดติดตามคลิปแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าผู้เรียนที่เรียนอยู่แล้วนะครับไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็ฝากคำถามไว้กับทางน้องแอดมินได้เราก็จะมาตอบคำถามกันแบบนี้นะคำถามอันไหนน่าสนใจเราก็จะมาทำวิดีโอให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นนายหน้าหรือการเริ่มเรียนรู้นายหน้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากขอแค่ค่อยๆเรียนแล้วเข้าใจไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับ